วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้ JN Photo Luminosity นะครับ อย่างละเอียดนะครับ ในการซ่อนฟ้าในพวกนี้นะครับ อื่นเลยเนี่ย พอเราโหลด Action มาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะได้แบบสีๆนะครับ มากดตรงนี้นะครับ เปิด Button Mode นะครับ จะได้มา โทนข้างล่างนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โทนข้างล่างนี้เป็น Action ใหม่ที่กำลังจะทำแต่ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่มีขายนะครับ โอเค เรามาว่ากันเรื่องการซ่อนฟ้าอะไรพวกนี้ดีกว่า อื่นเลยก็กดเปิดคำสั่ง กดเปิดคำสั่งปุ๊บ มันจะบอกเปิดใช้ Luminosity Masking กด Continue นะครับ ให้มันถามอะไรมากด Continue ให้หมดนะครับ ช่างหัวมันนะครับ แต่โดยปกติแล้วถ้าเป็น Windows จะไม่มีนะครับ นี่มันเป็น Mac มันก็จะขึ้นมา ก็กด Continue ไป เสร็จแล้วกด Ctrl D นะครับ พอเสร็จแล้วเลือกท้องฟ้า กดเลือกท้องฟ้า กด Continue ไว้เลยนะครับ เราจะมาเลือกท้องฟ้านะครับ เราจะมาเลือกท้องฟ้ากันนะครับ เอาไหนก็ได้ที่คิดว่าชอบนะครับ เราไม่ว่ากัน ยังไงก็ได้นะครับ เนี่ยผมก็จะเลือกหาเลือกเนี่ย เอาเนี่ย กด Open นะครับ อ๋อ ผมลืมไปแป๊บนึงนะครับ กดออกก่อน เวลาก่อนที่เราจะเลือกท้องฟ้าเนี่ย เห็นตรงนี้ไหมครับ ให้เรากดที่ว่างๆก่อน ตอนแรกมันจะเลือก Layer 1 ใช่ไหม เรากดที่ว่างๆก่อน เสร็จแล้วกดเลือกท้องฟ้า เอาใหม่ กด Continue ปุ๊บ เลือกมาสักอันหนึ่ง อันเนี้ยสวย กด Open เลย เนี่ย ท้องฟ้าก็จะมา ถ้าเกิดเรากดตรงเนี้ย คำสั่งที่ผมทำไว้เนี่ย มันจะไม่มา เนี่ย พอตอนเนี้ยมันมาแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาที่ แต่พอเราท้องฟ้ามาแล้ว ให้เรามาที่ Channel เราก็เลือก กด Ctrl ค้างแล้วคลิกดูนะครับ เนี่ย อันนี้ เนี่ย อันนี้โอเลย โอเคเลย นี่ ไลท์ 1 กดเสร็จแล้วปุ๊บ มาที่กดตัว Play เลือกซ่อนฟ้า อันนี้มี Gaussian Blur เข้ามาให้เพื่อความเนียน เอานิดเดียวพอครับ กดโอเคเลย ปุ๊บ ซ่อนฟ้าเสร็จแล้ว บอกแล้ว กด continue แล้วมาเลือกตรง layer mask เนี่ยครับ เอาบัตรมา ลบออกครับ ลบออก ค่อยๆลบออก ค่อยๆลบมันออก ลบมันค่อยๆลบออก ลบออกเลย ลบมันออกเลยนะครับ ค่อยๆลบ ลบไปเลย ลบออกนะครับ ประมาณนี้ครับ การใช้งาน ง่ายๆครับ ไม่กี่คลิกนะครับ แต่ต้องทำให้ถูก โอเคครับ แล้วก็นั่งลบออก เอาใหญ่ๆ ลบมา ลบเลย นี่ครับ ลบออก นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ เนียนไหม นี่ครับ เนียน โอเคครับ ขอบคุณครับ